ไปดีกว่าพี่ มันถือเฉยๆเข้ามาฟอยยังลอยอ่ะ
ใช่
มันถืออย่างเดียวถือเนี่ยถืออย่างเดียวเนี่ย เชื่อมันเลยแค่ถือพี่มันถือมันถือมันส่งมา
โอ้โหครับ นี่ระดับ
ลมไม่มีนะเนี่ยถ้ามีลมแล้วไปต่อนะ
นี่ระดับ professional เลยนะเนี่ย
อาจารย์อาจารย์
นี่อาจารย์นะ
นะ อาจารย์ผมเองไงอาจารย์ นี่
แล้วเล่นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ขึ้น
ผมไม่ขึ้นเอาส่งตัวกับคอย
ใช่
วิ่งก่อน
ใช่ส่งตัวกัน ออกไปเขาบอกให้ออกไปกับเขาบอกนี่ที่ขานี่ขานี่
ได้
นั่งวิงกันนี่ออกไป นี่ เออบอกให้กดขึ้นกดลง
ปั๊มปั๊มเขาเรียกปั๊ม ยากนะเนี่ยเราเล่นเราไม่มีทางขึ้นได้เนี่ย เราไม่มี basic เลยเนี่ย
ยืนบอดจมอ่ะ
เออ ยืนยากมากอะด้วย
เมื่อเช้านี่มันยืนในน้ำตรงเนี้ยบอร์ดแม่งอยู่ในน้ำเลย
นี่